โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง หน่วยได้มีนโยบายให้มีการปลูกพืชผักสวนครัว บริเวณบ้านพักของกำลังพล โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยมีการปลูกพืชผักหมุนเวียนภายในโครงการเพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เมื่อเหลือจากการบริโภคภายในครอบครัวแล้ว สามารถนำไปจำหน่ายให้กับครอบครัวภายในคุ้มบ้านพัก เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลและครอบครัวอีกหนึ่งช่องทาง โครงการโคขุนเป็นโครงการที่เพิ่มรายได้ในระยะยาว โดยมีจ่าสิบเอกวีรศักดิ์ มูลทาเป็นผู้ดำเนินโครงการ โดยลงทุนขุนวัวจำนวนไม่มากครั้งละ 3-4 ตัว โดยจะเน้นไปที่การขยายพันธุ์เป็นหลัก และการจัดหาอาหารที่ใช้ทุนต่ำ เช่น ฟางข้าว และหญ้าในพื้นที่ เมื่อขุนวัวจนมีน้ำหนักที่เหมาะสมแล้ว ผู้ดำเนินโครงการจะติดต่อพ่อค้าในพื้นที่ให้มารับซื้อต่อไป